มานะครับ วันนี้ก็ลาภปากอีกแล้วนะครับ แม่บ้านก็จะทำตำหมากหุ่งใส่หนวดหมึก หมึก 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 หมึกนะครับผม หมากหุ่งเพิ่นก็ฝานเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำหมากหุ่งก็ฝานเรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ พร้อมตำครับมื้อนี้ เมนูตำอีกเช่นเคย จัดแซ่บๆ เด้อเฒ่าเด้อ จัดแซ่บๆ เด้อ ก็ถ่ากินอยู่เด้หัวหน้า เอาแบบฮ้องไห้เลยเด้อเฒ่าเด้อ โอ้ พริก ว้าย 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 แม่นบ่ล่ะ ไห้อีหลีเด้ เอา คือใส่พริกผงนำ สูตรใดเนาะบัดนี้เนาะ สูตรไหนทำไมใส่พริกขั่วนำ
สูตรแซ่บแล้วก็แสบ
หยังก็ สูตรแซ่บและแสบ
ใช่
โอ้ ช่างว่าแท้ <laughs> ก็สิแสบคือว่าล่ะ ส่วนผสมนี่สูตรบ่บอกไผ
อ๋อ จำบ่ได้
เพราะจำบ่ได้ จักว่าใส่อีหยังแน่ ใส่ปลาร้าตวงลงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็มะเขือเคีย มะเขือเลน มะเขือเคีย เกลือเขือ ใส่ลงไป แล้วก็มะขาม มะขามเป๊ะ มะขามเป๊ะใส่ลงไป รับรองรับประกันความแซ่บความนัว
แซ่บทั้งแซ่บทั้งแซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งแสบ อยู่นำกัน นะ ใส่ทั้งส้มมะขาม ใส่ส้มมะนาวติ สูตรใดละเฒ่า
แซ่บเวอร์ไง
นี่บ่ นาวเจ้าคือหน่วยใหญ่นะ นี่ นี่ สุดติ่ง สุดติ่ง สุดติ่งกระดิ่งแมว เตรียมรับความแซ่บความนัวได้อีกเช่นเคย สูตรแม่ยายนาง
แซ่บทั้งแซ่บ
สูตรแม่ยายนางเด้อพี่น้อง อื้อหือ วิธีการยอก ยอก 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 เห็นแล้วก็น้ำลายไหล
แซ่บทั้งแซ่บทั้งแซ่บ
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด <laughs> เค็ม
สุดยอด
บ่แม่นว่าเค็ม
ที่นี่ที่ไหน สมุทรสาคร
สาครก็ย่าแล้ว <laughs> อ้าว ต่อไปก็จะเป็นการหั่น นี่ หั่นหมึกพี่น้อง หั่นหมึก หนวดหมึกนี่ตุงๆ เลยนะ น่ากินมาก ชิมสักตอนสิ มันจะออกกรุบๆ พี่น้อง เอาแบบกรุบๆ เอาละ
ก็ได้
บอก นึกว่าจะเอาอันนั้น
น้ำลำไยไว้ทีหลัง
หลายขั้นตอนเด้พี่น้อง ไม่ได้กินง่ายๆ เลย ก็ใช้เวลาอยู่นะ การทำกับข้าวแต่ละอย่างเนี่ย ใช้เวลาหรือ ไปแล้ว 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 นี่ ใส่ลงไป เอาหนวดหมึกใส่ลงไป ใส่หนวดหมึกใส่ลงไปแล้วก็ยอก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  รับรองรับประกันความแซ่บความนัวอีกเช่นเคย เอา พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้วบัดนี้ เอาใส่จาน ใส่จาน ใส่จาน นี่ โอ้ เสียงขูดครกไหม โอ้โห เสียงขูดครกเนี่ย ได้การขนาด อื้อหือ แซ่บคือเก่า